คือตัวอย่างเนี้ยคุณสามารถเอาตัวอย่างของการยิงโฆษณาแบบข้อความเนี่ยนะฮะไปทำได้เลยไปทำเองที่บ้านแล้วก็เซตกลุ่มเป้าหมายเองที่บ้านแบบจับมือทำได้เลยดีไหมนะทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก่อนอันดับที่1คือเรื่องของงบประมาณคือเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนจะชินกับการอัดโฆษณาครับคือผมเข้าใจนะหลายคนแบบเป็นยุคก่อนๆเนี่ย เรายิงโฆษณาวันละ 3,000 วันละ 4,000 แบบเนี้ยครับซึ่งมันมากเกินไปมันโอเวอร์ล้นครับอาจจะต้องลดงบประมาณลงนิดนึงคือ ad โฆษณาหรือ AI Facebook เนี่ยมันจะค่อนข้างตกใจกับงบประมาณหรือเงินที่ใส่เข้าไปในจำนวนที่เยอะจนเกินไปอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับอาจจะต้องลดปริมาณลงนิดนึงซึ่งให้มันสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมายที่เรากำลังทำอยู่นะตอนนี้นะฮะคือกลุ่มเป้าหมายตอนนี้มันมีอยู่2ชุดมีกลุ่มเป้าหมาย A กับกลุ่มเป้าหมาย B เห็นไหมมันมีอยู่กลุ่มเป้าหมายอยู่2ตัวคือถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องใส่งบประมาณสักเฉลี่ยประมาณให้ ad ตกชิ้นละ100 200ก็ได้ครับเฉลี่ย200 200สมมติผมมี ad อยู่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวแบบเนี้ยอาจจะคูณ2ก็ได้คูณ2อาจจะประมาณแค่800ก็พออาจจะไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นก็ได้นะฮะอาจจะแบบเอ้ยเอาสัก600ไหม นึกออกไหม อาจจะสัก600ก็พอ650 670ก็น่าจะเพียงพอแล้วต่อการทำ ad โฆษณา1ชิ้น เห็นไหม มันจะเรียกว่ามันจะไม่ต้องใช้งบประมาณตัวหลักคือ การที่ผมอธิบายแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องอัด ad เพื่อให้แบบกลัวเปลืองงบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแต่มันหมายความว่า ad โฆษณา Facebook เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้เราแบบใช้งบโฆษณาเยอะขนาดนั้นนะฮะ อันนี้คือประเด็นที่1ก่อนนะครับประเด็นที่2เนี่ยถ้าเป็น stage ที่2ถ้าเราต้องการยิง ad เพื่อเอายอดขายเนี่ยเราจะต้องอัด ad โฆษณาเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพูดใน part ต่อไปด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้นะฮะทีนี้ลงมาที่กลุ่มเป้าหมายก่อนสมมติเราเลือกวัตถุประสงค์เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาที่ระดับกลุ่มเป้าหมายนะครับเดี๋ยวคลิกมาที่กลุ่มเป้าหมายเนาะตามผมนะครับเลือกตามผมได้เลยนะตรงนี้นะฮะเลือกตามนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ย ประเด็นที่ผมกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายโฆษณานะครับแล้วก็อายุนะเพศนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับในวันนี้เลยเนี่ยนะครับคือเราเซตเป็นสถานที่ไปเลยครับมันจะ work มากๆเลยอย่างยกตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการคนเดินห้างครับเราอาจจะเซตเป็นเดอะมอลล์ไปเลยดีไหมเราอาจจะเซตคนที่เรียกว่าเดินเซ็นทรัลเลยดีไหมหรือว่าเซตคนที่เดินไอคอนสยามไปเลยดีหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราต้องการจับคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยเราสามารถแบบพิมพ์ชื่อแบรนด์ออฟฟิศหรือว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยลงไปเลยดีหรือเปล่า หรือว่าเราเจาะจงพื้นที่นั้นๆเนี่ยเลยดีไหมนะครับแบบนี้มันจะทำให้ค่าโฆษณาเนี่ยต่ำลงและกลุ่มเป้าหมายมันแม่นมากขึ้นมันเหมือนเราไปเปิดบูธนะครับเราไปเปิดบูธที่ชลบุรี กับเราเปิดบูธที่เซ็นทรัลลาดพร้าวคุณว่า2กลุ่มเป้าหมายเนี่ยแตกต่างกันปะ ต่างกันนะเห็นว่าชลบุรีพัทยาก็จะเป็นกลุ่ม target อีกแบบนึงหรือว่าเราไปเปิดบูธที่ เชียงใหม่ภูเก็ตแบบนี้ครับมันแตกต่างกันคือ target กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อมันต่างกันมากมันไม่ได้บอกว่าทุกสินค้าจะต้องยิงที่กรุงเทพหมดมันไม่ใช่ไงบางสินค้ายิงเชียงใหม่อาจจะ work บางสินค้ายิงต่างจังหวัดอาจจะ work กว่ายิงในกรุงเทพก็ได้นะเว้ยเขาได้ออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ targeting แบบนี้จะทำให้เราได้ประสิทธิภาพของโฆษณาที่สูงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเนาะนะสมมติว่า เราปักไปที่ไอคอนนะกันเนาะ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆแบบนี้มันก็จะสามารถระบุ targeting ได้นะครับคือจริงๆแถวนั้นนะก็เป็นโซนคนที่ค่อนข้างมีกำลังในการซื้อพอสมควรนะผมตีรัศมีไปสัก6กิโลแล้วกันในโซนนั้นนะฮะ ก็จะได้คนมาประมาณสักเท่าไหร่ฮะ 900,000 คนนะเห็นไหมตัวเลขว่า 900,000 ถึง 1 ล้านคนก็ตัวเลขไม่น้อยเหมือนกันนะ <laughs> ก็เยอะเหมือนกันนะฮะก็เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับสมมติ ผมเอาอันนี้ผมเอา targeting เฉพาะคนทำงานด้วยนะ30 ถึง 40 เท่านั้นเองเห็นนะ เป็นผู้หญิงนะครับเท่านั้นด้วยนะฮะถ้าสมมติเป็นผู้ชายล่ะเท่าไหร่ ขอดูหน่อย ล้านกว่าโอ้2 ล้านนะล้านเก้า2 ล้านนะครับเอาเรื่องโยนนะครับตรงนี้อ่ะสมมติผมเอาเฉพาะกลุ่ม targeting ผู้หญิงเท่านั้นละกันที่ผู้หญิงชอบเดินห้างเดินช้อปปิ้งอยู่แถวนั้นละกันเนาะ โอเคทีนี้targeting ตรงนี้ผมอาจจะเอากลุ่มคนที่สนใจพวกสกินแคร์ก็ได้นะฮะเราอาจจะเอาเป็นพวก สมมติผมเลือกไปก่อนนะแล้วก็กดแนะนำดู โอเค เอาคนที่สมมติผมเอาคนที่แบบแคบลงมานิดนึงนะเอาเป็นพฤติกรรมคนที่แบบดูแลความสวยความงามสักนิดนึงแล้วกันให้มันเรียกว่า ย่อลงมาแคบลงมาสักหน่อย <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับอาจจะใส่ประมาณสัก4ตัว5ตัวอย่างเงี้ยครับอาจจะแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วต่อการที่จะใส่นะครับอันนี้สมมุติผมเลือกแค่นี้แล้วกันเอาสัก3ตัวประมาณเนี้ยผมว่าก็น่าจะได้แหละ โอเคทีนี้ตำแหน่งครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนเลือกตามนี้นะให้ทุกคนลองเลือกตามนี้นะครับมันจะเรียกว่าส่งโฆษณาได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับเลือกตัวนี้เป็นแก้ไขการจัดวางโฆษณานะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง เห็นนะ แล้วก็เลือกเป็นมือถือเห็นนะแล้วก็เอาเฉพาะแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ IG หรือ Instagram เนี่ยเอาออกซะ เลือกเฉพาะฟีดนะครับของ Facebook แล้วก็เลือก placement ที่เป็นวิดีโอนะฮะในฝั่งของ Facebook นั่นเองแล้วก็เลือกข้อความนะให้มันรันโฆษณาในข้อความด้วย มี เนี่ยมี Story Facebook นะครับแล้วก็Messenger Story นะครับมีอะไรอีก Reel ตัวนี้เปิดไว้เนาะจะดีมากแล้วก็มี เนี่ยผลการค้นหาของ Facebook เวลาใคร search ก็จะเจอโฆษณาชิ้นนี้ของเราด้วยเช่นเดียวกันที่มีความใกล้เคียงนะฮะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยผมไม่แนะนำนะเอาปิดไปดีกว่านะปิดไปดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มัน กินเงินโดยใช่เหตุนะฮะอ่ะทีนี้ไปดูชิ้นงานโฆษณา นะทันไหมทันไหมใครไม่ทัน pause ดูได้นะหรือว่าย้อนกลับไปดูได้อีกทีนะฮะมันจะเป็นวิดีโอแนวตั้งเห็นปะ เป็นวิดีโอแนวตั้งแบบนี้ให้ทุกคนดีไซน์วิดีโอของตัวเองนะฮะให้เป็นแบบแนวตั้งเห็นป่ะแบบ1ต่อ1มือใหม่อ่ะสามารถหยิบเอาเทคนิคเนี้ยง่ายๆเนี่ยเอาไปทำได้เลยทันทีดีไหมครับทุกคนใครคิดว่าดีบ้างครับแล้วชอบบ้างพิมพ์มาหน่อยครับว่าชอบชอบชอบนั่นเองนะครับทุกคนเนาะนะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเข้ามาติดตามนะครับในแฟนเพจที่ชื่อว่าลิขิตประกายสกุลด้วยนั่นเองครับดูยอด follower นะครับเป็นหลักนะประมาณ 40,000 50,000 คนนะครับตอนนี้มีคนติดตามฝากเข้ามากดติดตามด้วยเช่นเดียวกันในนี้ก็จะมีการอัปเดตนะครับเรื่องคลิปเรื่องอะไรต่างๆหรือว่า ไลฟ์สไตล์ของผมนะครับเช่นบางทีพาไปทำบุญนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆบ้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ใครฟังผ่าน YouTube นะครับฝากกด Subscribe นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้กันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ